รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 6 นะคะ ซึ่งรายการยังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ธรรมาภิบาล สันติวิธี รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกให้เข้าใจได้ง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะ ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มาตั้งแต่ปลายปี 2562 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะมีการศึกษาว่ามีการติดเชื้อในกลุ่มเด็กที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และในขณะเดียวกันเรื่องของผลวิจัยประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในกลุ่มเด็ก ก็ยังอยู่ในภาวะที่มีการศึกษาวิจัยอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามหลายประเทศมีการอนุมัติให้ใช้วัคซีนในกลุ่มของเด็กๆเป็นกรณีฉุกเฉินแล้วค่ะ อย่างที่สหรัฐอเมริกานะคะ อนุมัติให้ใช้วัคซีนชนิด mRNA ของไฟเซอร์ในกลุ่มเด็กอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป ส่วนที่ประเทศจีนค่ะ มีการอนุมัติให้ใช้วัคซีนชนิดเชื้อตายของซิโนฟาร์มในเด็กกลุ่มอายุ 3-17 ปี แล้วก็มีอีกหลายประเทศนะคะที่พยายามขออนุมัติการใช้วัคซีนฉุกเฉินสำหรับในกลุ่มเด็ก เพราะถึงแม้เด็กจะติดเชื้อแล้วเสียชีวิตและอาการรุนแรงน้อยเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่ แต่ก็ยังแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้ค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยของเราเองนะคะยังไม่มีการอนุมัติการใช้วัคซีนโควิด -19 เป็นกรณีฉุกเฉินในกลุ่มเด็กนะคะแต่เรามีข้อมูลจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 6 สิงหาคมของปีนี้ 2564 เรามีกลุ่มเด็กติดเชื้อโควิดแล้วมากกว่า 70,000 คนค่ะนี่ยังไม่รวมกับกลุ่มเด็กกำพร้าที่ต้องเสียคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองจากโควิดซึ่งอาจจะเป็นปัญหาสำคัญในอนาคตนะคะที่สำคัญคือถึงเวลาหรือยังที่เราต้องตั้งคำถามว่าเราจะป้องกันการระบาดของโควิด -19 ในกลุ่มเด็กและเยาวชนของเราอย่างไรและที่สำคัญเราถึงเวลาที่ควรจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กๆของเราหรือยัง พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับ The Key ของเราในประเด็นต่างๆเหล่านี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ที่เราจะมาคุยกันในหัวข้อ save เด็กไทยเมื่อไหร่จะได้ฉีดวัคซีนนี่นะคะดิฉันเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หลายท่านที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยห่วงบุตรหลานลูกหลานของตัวเองมากว่าโอ้ยในภาวะโควิด -19 ระบาดแบบนี้ลูกหลานเราจะได้รับวัคซีนป้องกันเมื่อไหร่อย่างไรแล้วถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้ล่ะ จะดูแลลูกๆหลานๆเราอย่างไรบ้างแล้วโอกาสความเสี่ยงของเด็กๆของเรามากน้อยแค่ไหนวันนี้มาไขข้อข้องใจทั้งหมดต่างๆเหล่านี้ค่ะพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขานะคะท่านเป็นประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยให้เกียรติมาเป็น The Key ของเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะดิฉันดูตัวเลขการติดของเด็กปัจจุบันดิฉันตกใจเพราะแต่ก่อนตอนโควิดมาใหม่ๆตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยกลางปีเนี่ยดิฉันรับรู้ข้อมูลมาตลอดว่าเด็กๆของเราเสี่ยงน้อยนะการติดก็น้อยแต่ปัจจุบันตัวเลขสะสม 70,000 กว่าคนสำหรับเด็กเยอะไหมคะคุณหมอสมศักดิ์คะ
ใช่ครับ เยอะครับคือก่อนเนี้ยแรกๆเราในเมืองจีนเนี่ยบอกว่าเด็กติด 2% นะ
ใช่
แล้วก็อังกฤษอเมริกาตอนแรกๆก็ 7% นะ
ค่ะ
แต่ตอนหลังมันไต่ขึ้นเรื่อยๆที่อเมริกาไต่อาจจะเป็นว่าผู้ใหญ่ฉีดวัคซีนแล้ว
นั่นสิคะ
มันอัตราส่วนเด็กก็เลยกลายเป็นสูงขึ้น
ค่ะ
ไปถึง 22% นะสูงสุด
ค่ะ
แต่ตอนนี้ประเทศไทยประมาณ 14% คือประมาณถ้าเราดูจำนวนผู้ใหญ่ติดเท่าไหร่
ค่ะ
14% เนี่ยเป็นเด็ก ก็เยอะมาก
คือตอนนี้บ้านเราเนี่ยติดเชื้อสะสมเนี่ย300,000 กว่า 70,000 กว่าก็ไม่น้อยแล้วนะคะคุณหมอแล้ว 14% เกือบ1 ใน 5ดิฉันฟังดิฉันตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าถ้าดูอัตราตายจะเห็นว่าน่าสนใจคือว่า เด็กช่วง 70,000 เนี่ยตาย7คน คือประมาณ
อ๋อ
10,000 คนตายคนหนึ่ง
น้อยมาก
0.01 สูงสุดเนี่ยประมาณ 0.03 ไม่เกินนี้
ค่ะ
ขณะที่ผู้ใหญ่ตายมากกว่านี้เยอะ
ค่ะ
แล้วเด็กที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะอาจจะมีอาการเนี่ยอาจจะหลายเปอร์เซ็นต์หน่อยแต่ถ้าเข้าโรงพยาบาลจริงประมาณ 1% นะที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ตายเนี่ยที่ตายทั้งหมดเลยนะ
อืม
ที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ก่อนไม่มีเด็กปกติตาย
ค่ะ
เด็กที่ตายทุกคนมีปัญหาหมด เด็กเล็กส่วนใหญ่เป็นโรคหัวใจ ส่วนใหญ่เป็นหัวใจแต่กำเนิดแล้วเลือดไหลไม่สะดวก
ค่ะ
เด็กโตก็เป็นเด็กโรคชักติดเตียงนะเป็นโรคพิการแต่กำเนิดเป็นโรคดาวน์ซินโดรมพร้อมทั้งโรคหัวใจ
อืม
เป็นโรคทั้งนั้นเลยหรือเป็นเบาหวานซึ่งกำลังหอบจากเบาหวานอยู่ แต่ไม่ใช่เด็กปกติ
อืม อ๋อต้องเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
มีโรคประจำตัวเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราถึงแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนป้องกันแก่เด็กพวกนี้
ค่ะ
แต่ปกติเราดูแล้วยังไม่เป็นปัญหา นะเราเห็นว่าตอนนี้เราจะฉีดคนบอกพวกคนนะพ่อแม่เป็นห่วงลูกนะ
ค่ะใช่ใช
บ่นบอกไม่ฉีดให้เด็กได้ยังไงอยากทั้งบ้านฉีดครบมาแล้วเหลือเด็กคนนึงยังไม่ได้ฉีดก็อยากจะฉีดให้ลูกแต่มาตรงนี้วัคซีนเนี่ยนะมันมีจำกัด
่ อืม
เราถามว่าใครที่อาจจะอันตรายมากกว่า ผู้สูงอายุกับคนที่เป็นโรคเนี่ยยังฉีดไม่ครบเลย
ค่ะ
ไปฉีดคนที่ไม่เป็นไรบอกฉีดเพื่อลดการตาย เด็กก็บอกเขาไม่ตายตั้งแต่ต้นแล้วมันจะเป็นลดการตายนะ
ค่ะคือในความรู้สึกของผู้ใหญ่ของเราบอกเรามีความรู้สึกเราผู้ใหญ่แข็งแรงกว่าแต่เด็กเนี่ยจะเป็นกลุ่มเปราะบางที่ดูแลตัวเองไม่ได้ในความรู้สึกทางจิตวิทยานะคะแล้วเด็กจะเสี่ยงน้อยกว่าผู้ใหญ่หรือคนแก่ได้ยังไงคุณหมอคะ
คือที่มันก็แปลกว่าเด็กเนี่ย ไปป่วยแล้วเนี่ยมีอาการก็น้อยมากที่เราเห็นที่เอ็กซเรย์ตกใจนะที่บ้านตรวจแต่แกวิ่งเล่นที่จับไปไว้เด็กตามที่
อืม
กลายเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กแล้ววิ่งกันเต็มภาคเลยเพราะว่าแกไม่มีอาการอะไรแกไม่ป่วย
ค่ะ อืมอืม
เหตุผลเช่นนี้เพราะว่าอะไรธรรมชาติสร้างไว้
อืม
มนุษย์เราเนี่ยก็สร้างไว้แล้วตอนช่วงเด็กจะต้องเจอกับเชื้อโรคทุกชนิดเลย
อืม
ถ้าเราสู้ไม่ได้นะเราสูญพันธุ์แน่
ค่ะ
มันจะทำระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไว้อย่างดีเลยสำหรับสู้กับเชื้อทุกชนิดแพ้เชื้อโควิดที่เป็นเชื้อใหม่เนี่ยมันใหม่สำหรับผู้ใหญ่แต่เด็กเขาบอกว่าที่เขาเจอเนี่ยใหม่ทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
เชื้ออะไรก็ใหม่หมดมันก็สู้ได้หมดเลยแพ้เขาปรับทำอุณหภูมิร่างกายเนี่ยให้สามารถสู้พวกนี้ได้หมด
ค่ะ
แล้วเด็กฉีดวัคซีนบ่อยซ้อมรบบ่อยมันเจอจริงเขาก็โอ้โหเก่งเลยไม่เป็นไร
อ๋อ <laughs> ต้องมีช่วงอายุละกี่เดือนฉีดอะไรกี่ปีฉีดอะไรใช่ไหมคะ
ซ้อมรบบ่อยเพราะฉะนั้นก็
อ่า
ภูมิระบบพวกนี้ก็เก่งมากสู้ได้เพราะฉะนั้นเด็กก็เลยไม่มีปัญหาเหมือนผู้ใหญ่ ถ้าพอสูงอายุนี่เดือดร้อนเชื้อเก่าไม่เป็นไรเพราะเราอยู่มานานแล้วเราเคยเจอแล้วเราก็มีภูมิพอสู้ได้พอเจอเชื้อใหม่มาสู้ไม่ได้เพราะโรงงานสร้างภูมิใหม่เนี่ยปิดไปแล้ว
อ๋อ
คิดว่าไม่ต้องใช้แล้ว80
อ๋อ
ปีมาแล้วยังไม่ได้คงจะเจอหมดแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นของใหม่เข้ามาเนี่ยเสร็จเลย
อ๋อมันกลายเป็นอย่างนี้กลายเป็นว่าแก่ๆเนี่ยโรงงานสร้างภูมิต้านทานใหม่เนี่ยไม่มีแล้วเสี่ยงกว่าเด็ก
แต่เด็กนี่ ไม่มีแต่ของเก่า
แล้วเด็กอายุเท่าไหร่ถึงมีโรงงานสร้างภูมิใหม่อย่างที่ว่านี่คะคุณหมอ
มันตั้งแต่ประมาณคือหญิงเสียมาสังเกต6 เดือนขึ้นไปเนี่ยจะดีเพราะธรรมชาติสร้างมาเลยว่าเด็กตอนเล็กๆยังไม่ดีไหม
อ๋อ ค่ะ
แม่ให้มาเลยผ่านทางน้ำนมมาทางรกมา
อืม อ๋อที่บอกน้ำนมแม่
6เดือนแรกนี่ ของแม่ผ่านมากันไว้ให้เลยเพราะรู้ยังสู้ไม่ได้
ค่ะ
แม่จะให้มาพอหลังจากนั้นไปสร้างเองได้เพราะไอ้เด็กอายุโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยโอกาสตายยากมาก
ค่ะ อ๋อ
ผมดีมากสู้ได้
ค่ะ
นะก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา
6 เดือนถึงกี่ปีคะที่เขายังมีโรงงานสร้างภูมิใหม่ที่เราไม่ต้องห่วง
โอ้จริงๆไปถึงวัยรุ่นเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดจะมันจะโดนฉีดวัคซีนบางตัวนะพอถึงเด็กปุ๊บวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยพอเด็กก็ฉีด2 เข็มพอเลย
ค่ะ
พออายุ15นี่ต้องฉีด3 เข็มแล้วแต่เด็กต่ำกว่านั้น2
อ๋อ
เข็มพอเลย
ค่ะ
ภูมิดีมาก
อืม
พออายุมากพอไปเริ่มเป็นผู้ใหญ่มีฮอร์โมนอะไรแบบผู้ใหญ่ เอ๊ะผมต่อสู้เชื้อโรคกับลดลง
อื
แต่มันก็เจอเชื้อโรคมาแล้วเยอะแยะแล้วไม่เดือดร้อนแล้ว
ม ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมชาติสร้างไว้สำหรับ ไม่รู้คิดยังไงมันเก่งมาก
ค่ะ
เตรียมไว้หมดเลย
คุณหมอ คุณหมอคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าที่เขาบอกว่าถ้าเด็กติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ลงปอดจะอยู่แค่ทางเดินหายใจส่วนบนจริงไหมคะ
ทางหายใจ จริงแต่บางคนก็ลงปอดนะแต่ว่าอาการน้อยไม่ตาย
อืม เพราะอะไรคะคุณหมอ
เขาก็จัดการเขาได้
อ๋อภูมิต้านทานที่ว่า
คือเหมือนคนภูมินั้นมัน reserve มันมีเยอะมันก็ คุณผมยาวนะผมไว้ผมยาวนะตัดไป2 เซนยังไม่รู้เลยว่าตัดผม
อืม
ผู้ใหญ่ผมสั้นๆตัดปุ๊บเดี๋ยวรู้เลยว่าผมสั้นถูกตัดออกไป
อ๋อ
เขามี reserve ไว้เยอะร่างกายมันซ่อมแซมเองก็เก่งกว่าเรา
ค่ะ อ๋อเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเด็กๆต้องฉีดวัคซีนไหมคะคุณหมอ
คือเด็กโรคบางอย่างเราฉีดใช่ไหม
อืม
คอตีบให้คนนี้เป็นเราตายได้มีพิษงั้นเราฉีดอันนี้ในอนาคตระยะยาวนะอาจจะต้องฉีดแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไม่ถึงเวลาทำไมเราไม่อยากฉีดตอนนี้ วัคซีนเนี่ยเพิ่งทำมาเป็นแบบฉุกเฉิน ต้องใช้สำหรับฉุกเฉินจริงๆ
อืม อืม
ถ้าไม่ฉุกเฉินเพราะเด็กนี่โอ้โหไม่เป็นผู้ใหญ่นะเราอยู่อีกนานเพราะถ้ามีผลระยะยาวเนี่ยอันตรายเราต้องให้แน่ใจว่าฉีดไปแล้วเด็กปลอดภัยแน่เพราะเขาไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วเราไปเติมให้เขาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยยิ่งแย่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้ต้องคิดว่าคุ้มไม่คุ้มก่อน ที่อเมริกาฉีดในเด็ก12เนี่ยเขาต้องการจะเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่เพราะคนอเมริกันไม่ยอมฉีด ก็เลยเอาฉีดเด็กมาฉีดด้วยเพื่อจะได้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น
อืม อืม อืมอืม
แต่อังกฤษไม่ยอมอังกฤษบอกไม่ต้องเพราะเด็กเขาวัยรุ่นเนี่ยนะเป็นแล้วเท่านั้นเลย1
อืม
ใน 3 เป็นแล้วไม่มีอะไร
อืม อืม
แล้วก็ฉีดให้เฉพาะเด็กที่พิการ
ค่ะ
เขาก็ปกติเขาไม่ฉีดเพราะคิดแล้วไม่คุ้มฝรั่งเศสออสเตรเลียก็ไม่เอาไม่คุ้ม
ค่ะ
เยอรมันบอกให้พ่อแม่คิดเองนะ
อืม ค่ะ
ข้อดีข้อเสียเพราะบางทีมันฉีดไปแล้วของไฟเซอร์ทดลองมาแล้วเนี่ย 6,000 คนไม่มีอะไรเพราะฉีดไปเป็นแสนน่ะมีปัญหา
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
อ๋อ
สมมติไอ้โรคแทรกซ้อนที่เกิดแสนคนเป็นคนหนึ่งอะไรเงี้ยตรวจฉีดทดลองในเวลาไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
วัคซีนจีนก็มีวัคซีนจีนนี่เพิ่งทดลองไปไม่กี่ร้อยคน
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่เคยดูระยะยาวด้วยป้องกันได้เปล่าก็ไม่รู้บอกฉีดแล้วฉีดไปแล้วไม่ตายฉีดไปแล้วแขนไม่บวมก็โอเคอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ ค่ะเข้าใจละคุณหมอสมศักดิ์จะหมายถึงว่าจริงๆมันเป็นวัคซีนภาวะฉุกเฉินให้ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยเป็นหนูลองยาก่อนเพราะผู้ใหญ่ดีโตแล้วแต่เด็กๆเนี่ยเราไม่รู้เขาจะปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเอาให้มั่นใจก่อนว่าปลอดภัยจริง
ใช่ ใช่ ผู้ใหญ่เนี่ยเราดูคนที่เสี่ยงตายเนี่ยเราเอาก่อนละ
เพราะมันจำเป็น
มันจำเป็นไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายมันยังไงฉุกเฉินยังไงเราให้ไปก่อน
อ่า ค่ะ
แต่เด็กที่มันไม่ยังไงก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยไปให้เขาเนี่ย ต้องแน่ใจว่าคุ้มปลอดภัย
อืม
ระยะยาวด้วยไม่ใช่ดูแค่เดือน2 เดือนหรอกนะต้องดูเป็นปีเลยว่าไม่มีอะไรแทรกซ้อนมาทีหลัง
ค่ะแต่อย่างเชื่อมกลับไปที่คุณหมอบอกในตอนต้นบอกว่าเด็กๆมีโรงงานสร้างภูมิต้านทานใหม่ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงวัยรุ่นแต่วัคซีนแต่ละยี่ห้อก็ฉีดในอายุของเด็กที่แตกต่างกันไปเช่นอย่างถ้าเป็นวัคซีนประเภท mRNA อย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาของอเมริกาไฟเซอร์เรารู้ว่าเขาให้ฉีดตั้งแต่เด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปถ้าเป็นซีโนฟาร์มของจีนที่ตอนนี้เราก็มีฉีดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำเข้ามาเขาบอกว่าวิจัยมาแล้วเด็กอายุ 3-17 ปี มันต่างกันอายุเยอะเหมือนกันนะคะคุณหมอ
คืออย่างนี้ อเมริกาเนี่ยขนาดเขาจะฉีดเขาต้องดูแล้วดูอีก แล้วค่อยเลื่อนระยะลงมา ของจีนนี่เริ่มไปเลย3 ขวบฉีดได้เลย ลองทดลองเอาครึ่งโดสไปเงี้ยฉีดไป แต่ไม่เคยดูระยะยาวนะ
อ๋อ
กันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มีผลอะไรก็ไม่รู้ คือผมว่าไม่ควรเสี่ยงนะซ้ำ ในพูดไม่มีอะไรแล้วก็เรายังไม่รู้เด็กฉีดเนี่ยต้องฉีดขนาดน้อยผู้ใหญ่ไหมต้องฉีดกี่เข็มเพราะว่าเด็กต้องจำไว้นะเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็ก
อืม
บางคนบอกฉีดผู้ใหญ่ไม่เป็นไรมันเด็กก็ฉีดได้ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
เด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กเพราะฉะนั้นต้องมาศึกษาให้ละเอียดก่อนว่าผลระยะสั้นระยะยาวเป็นยังไง คุ้มไม่คุ้มจริงวัคซีนพวกนี้ก็ยังกันเชื้อตัวใหม่ไม่ได้เพราะเชื้อมันเชื้อวูฮั่นทั้งนั้นเลยทำวัคซีนเชื้อตัวใหม่มันเดลต้ากันไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
ก็ไปฉีดให้เด็กทำไมเมื่อทรไป ฉีดไปแล้วกันไม่ได้
ค่ะ
แล้วเขาไม่ตายตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ
เขาเป็นนิดหน่อยก็เล่นได้อันนี้ก็ ต้องคิดให้รอบคอบเพราะเห็นว่าทั่วโลกไม่มีใครฉีดนะ
ค่ะ
ผมยังไม่รู้จีนยังฉีดหรือเปล่าจีนพูดเรื่อยแต่ไม่มีข้อมูล
พูดว่าวิจัยแต่ไม่ได้บอกว่าวงกว้างเขาฉีดให้เด็กหรือเปล่า
จริงๆใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เขาก็ระบาดแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะฟังคุณหมอสมศักดิ์เล่ามาเนี่ยเราจะ ได้ข้อมูลที่อาจจะโอ้มันจริงเหรอเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนเราเป็นห่วงเด็กๆลูกๆหลานๆเรานะคะว่าไอ้ตัวเล็กๆเป็นกลุ่มที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้แบบนี้ถ้าเจอโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยพวกเขาจะมีภาวะมีเกราะคุ้มกันในการดูแลตัวเองไหมอยากให้ลูกหลานได้วัคซีนแต่จริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยแหละค่ะจนถึงอายุวัยรุ่นเลยนะคะมีโรงงานสร้างภูมิคุ้มกันรับเชื้อใหม่ๆได้ตลอดเวลาเรียกได้ว่าดีกว่าผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆอย่างเราซะอีกนะคะเพราะฉะนั้นฟังดูแล้วเหตุผลต่างๆเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าวัคซีนที่เข้ามาณตอนนี้เนี่ยอนาคตจะมีผลอะไรกับพวกเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพักสักครู่ช่วงหน้าช่วง Unlock เราจะมาสรุปประเด็นกันว่าแล้วเด็กควรจะฉีดวัคซีนไหมแล้วในภาวะแบบนี้เราจะ save เด็กไทยให้ปลอดภัยจากโควิดได้อย่างไรสักครู่ช่วงหน้ากลับมา Unlock กันค่ะ และคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจกับ The Key ของเราในช่วงสุดท้ายเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการก่อนนะคะและถ้าคุณผู้ชมตอบถูกก็จะเป็นเจ้าของรางวัลก็คือกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าใบนี้ไปค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราถามว่าปัจจุบันประเทศไทยมีการอนุมัติให้ใช้การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เป็นกรณีฉุกเฉินในเด็กแล้วหรือยังคะระหว่างข้อที่ 1 ค่ะยังไม่มีการอนุมัติและข้อที่ 2 อนุมัติแล้วถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงที่แล้วเราพูดคุยกับคุณหมอสมศักดิ์โล่ห์เลขาเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเด็กๆไทยกับเรื่องของโควิด -19 แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนไปแล้วในช่วงท้าย Unlock เราจะมาสรุปประเด็นกับ The Key ของเราวันนี้สักนิดหนึ่งนะคะคุณหมอสมศักดิ์ถ้าจะถามว่าในมุมมองคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอคิดว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในภาวะแบบเนี้ย กับเด็กเนี่ย ควรจะได้หรือไม่ควรได้ควรฉีดหรือไม่ควรฉีดพูดง่ายๆเลยค่ะคุณหมอ
เอาคนนี้ควรฉีดในเด็กที่มีปัจจัยเสี่ยง
อ๋อโอเค
กับการเจ็บป่วยแล้วตายที่ก็มีการเช่นเด็กเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
เป็นโรคทางสมองเล็กปอดเรื้อรังอะไรเงี้ยอันนี้ควรฉีดให้เพราะว่าเขาเสี่ยงเพราะเราดูแล้วคนที่ตายเป็นพวกนี้ทั้งนั้นแต่เด็กปกตินี่เรายังอยากจะรอ แล้วก็อยากจะเอาวัคซีนไปฉีดให้คนที่เสี่ยงมากกว่านี้
แก่
ผู้สูงอายุคนที่เป็นโรคประจำตัวอะไรนี้ก่อนหรือพวกที่เป็นด่านหน้าที่เขาป่วยไม่ได้ป่วยแล้วทำให้เศรษฐกิจเดือดร้อนหมดเลยพวกนี้ก่อนเด็กเนี่ยเราอยากจะรอนิดหนึ่งเพราะว่าเราทราบว่ามีการทดลองวัคซีน
มีโรคประจำตัว
อีกเยอะแยะหลายตัวซึ่งดูแล้วน่าจะปลอดภัยสำหรับเด็ก แล้วกำลังอยู่ในเฟส3แล้วอีกปีหน้ามันก็อาจจะมีวัคซีนออกมาเยอะแยะเลยไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้เพราะว่าเด็กยังไม่เป็นอันตรายเลย
อืม อืม
เราจะมีวัคซีนที่จะฉีดในเด็กเนี่ยต้องวัคซีนที่มีการศึกษาระยะยาว
อืม
ผลเรียกว่าปลอดภัยป้องกันโรคได้วัคซีนตอนนี้ผมดูแล้วที่ บางอันที่จะบอกฉีด3 ขวบเลยเนี่ยทดลองในเด็ก100 กว่าคนนั่นเองแล้วมาฉีดทั้งคนทั้งโลก อย่างนี้เนี่ยอย่างว่ายุโรปอเมริกาไม่ยอมใช้เด็ดขาด ของไทยเรานี่อาจจะง่ายหน่อยใครบอกว่าใช้ได้ใช้ได้เลยแต่จริง
อืม ค่ะ
เราถ้าเราดูรอบคอบเราไม่ได้เราต้องดูว่า
อ๋อ
ยังกันได้หรือเปล่าไม่รู้ไอ้เชื้อตัวนี้ที่ระบาดตอนนี้วัคซีนที่ฉีดนี่กันไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ฉีดทำไมทรมานเด็ก
อืมค่ะ
ในเมื่อมันเชื้อมันคนละตัวมันเชื้อที่ฉีดตอนนี้มันเชื้อวูฮั่นอย่างนั้น
แต่ตอนนี้มันเดลต้ามันสายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วฉีดไปก็ป้องกันไม่ได้
แต่มันเดลต้า มันป้องกันไม่ได้
อาจจะป้องกันอาการหนักและอาการตายได้แต่ก็ยังติดได้อยู่ดีต้องบอกแบบนั้น
ป้องกันได้ ใช่ แต่นี่บังเอิญเขาบอกเด็กเขาไม่ตายอยู่แล้ว
ค่ะเขามีภูมิ
เขาไม่ตายอยู่แล้วไปฉีดป้องกันการตายมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
เขาไม่ตายอยู่แล้ว
เด็กที่จะตายก็คือ
เด็กที่มี
น้อยมากแต่ว่าต้องมีโรคประจำตัวประกอบด้วยโดยเฉพาะโรคอะไรที่ต้อง
โรคหัวใจ
หัวใจ
โรคทางสมอง
ค่ะ
พวกนี้อันนี้มีปัญหาพวกนี้เพราะที่ตายเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ
ค่ะ
หรือโรคทางพันธุกรรมปกติอย่างนี้เราอันนี้เราฉีดให้ก่อนหรือเบาหวานที่มันเป็นหนักๆเด็กๆเป็นบางทีหอบเลยจากเบาหวานพวกนี้ที่ตายเป็นโรคนี้หมด
อือฮึ ค่ะ คุณหมอคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อแม่บอกอ่ะรอถึงเมื่อไหร่คะปีหน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าปีหน้าน่าจะมีวัคซีนอีกหลายตัวซ
ปลอดภัยกว่า
ึ่งทำปลอดภัยกว่า แต่มันจะไม่ยังนั้นเราไม่ต้องรีบร้อนมาก ปลอดภัยแล้วอยู่ในระยะยาวเนี่ยที่เขาศึกษาให้นานๆพอให้แน่ใจว่าปลอดภัยสำหรับเด็ก อันนั้นจะดีกว่าไอ้ตอนนี้มันใช้แบบฉุกเฉินนั่นเอง
ค่ะขออนุญาตเรียนถามได้ไหมคะวัคซีนที่คุณหมอคิดว่าปลอดภัยในความคิดของคุณหมอคืออะไรอย่างที่เขากำลังรอกันที่ผลิตจากโปรตีน subunit จากพืชเช่นโนแวคของอเมริกาหรือใบยาขององค์การเภสัชกรรมเรากำลังพัฒนาประเภทนี้เหมือนกันอันนี้คือถือว่าปลอดภัยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ปลอดภัยพวกนี้ก็เป็น subunit เอาเฉพาะส่วนแต่ไม่เหมือนสมัยก่อนนะเราเอาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคแต่สกัดออกมาเฉพาะตรงนี้
อืม
แล้วก็ใส่ตัวที่กระตุ้นภูมิให้ฉีดแล้วมีภูมิขึ้นดีแล้วก็มีผลข้างเคียงน้อย แล้วพวกนี้ก็จะปลอดภัยว่า
อืม อืม
ไม่มีส่วนอย่างอื่นเอาเฉพาะส่วนนั้นอย่างเดียว
อืมค่ะคุณหมอคิดว่าอันเนี้ยดูปลอดภัยกว่าและยังรอได้
อันนี้ ปลอดภัยกว่าสำหรับเด็กซึ่งเรารอได้เพราะยังไม่รีบร้อนเด็ก
ค่ะ
นะ
คุณหมอคะ
แต่มีอีกหลายตัวนะ
แล้วมีอีกหลายตัวเหรอคะแนะนำได้ไหมคะคุณหมอเผื่อเราจะได้ติดตามข่าว
แต่ตอนนี้มันอยู่ในวิจัยหมดอยู่ในวิจัย
ประเภ
มันยังไม่ได้ขึ้นมันเป็นพวก
ท
subunit มันมีตั้งหลายแบบนะ
อ๋อ subunit เหมือนกัน
ฮะ
subunit จากโปรตีนพืชประเภทนี้คือจะปลอดภัย
subunit นี่มันมีหลายอันนะที่สังเคราะห์เหมือนวัคซีนตับอักเสบบีเนี่ยเราก็
ค่ะ
สังเคราะห์ขึ้นมาในหลอดทดลองคือไม่ได้เอาทั้งตัวมาทำนะเรา
อืม
ก็ฉีดมาเยอะแยะแล้วพวกนี้
เรียกว่ารอฟังข่าว
ใช่
ปีหน้าเราน่าจะเห็นอีกหลายตัวที่ออกมาเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่รอก่อนดีกว่าแต่ไอช่วงนี้ที่รอเนี่ยค่ะเราจะ
น่าจะมีอีกหลายตัวที่ออกกำลังทำ
save เด็กไทยจากการระบาดของโรคนี้ได้อย่างไรเพราะว่าอะ
โอเค
เด็กถ้ามีอาการทั่วไปอาการน้อยและไม่เสียชีวิตถ้าไม่มีโรคประจำตัวก็จริงแต่แพร่เชื้อไปถึงคนอื่นๆได้
อันนี้คนเราก็กลัวมากนะว่าเอ๊ะถ้าไม่ฉีดเด็กแล้วเด็กไปแพร่เชื้อให้คนแก่ใช่ไหมเราก็กลัวแต่มันแพร่ได้จริงแต่ว่าน้อยมากคือ
อ่า ค่ะ
อัตราการเด็กติดให้ผู้ใหญ่เนี่ยน้อยมากไม่เคยมีรายงานว่าเด็กเป็นตัวแพร่เชื้อ
อืม
แล้วเด็กทุกคนที่ติดเนี่ยติดจากผู้ใหญ่ในบ้าน เพราะตอนนี้โรงเรียนยังไม่เปิดแล้วก็ติดกันไม่เยอะแยะแล้วเพราะมันติดจากบ้านทั้งนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปโรงเรียนกับติดน้อยเพราะใส่หน้ากากครูบังคับใส่หน้ากากล้างมืออยู่ที่บ้านไม่มีใครใส่หน้ากาก
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เลยติดกันหมดเลยใช่ไหมก็ตอนนี้เราก็บอกอันที่หนึ่งถ้าผู้ใหญ่ไม่เป็น
ค่ะ
เด็กก็ไม่เป็น
อืม
เพราะนั้นโรงเรียนเนี่ยถึงจับครูมาฉีดหมดเลย
ค่ะ
คนเลี้ยงเด็กเราจับให้ฉีดหมดเลยนะเพราะว่าถ้าเมืองนอกบอกถ้าผู้ใหญ่ไม่เป็นเด็กก็ไม่เป็นอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เด็กติดกันเองนี่น้อยมากเพราะมันอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขามีมาตรการอยู่แล้วเรื่องล้างมือเรื่องลมให้ลมอะไรต่างๆเนี่ยเด็กสอนว่าอย่างดีเด็กเนี่ยที่แล้วมาติดที่โรงเรียนนี่
ค่ะ
มีการศึกษาเยอะมากเลยที่ว่าเด็กติดจากโรงเรียนว่ะลงท้ายไม่ใช่น้อยมาก
อืม
มีแต่ครูติดที่นักเรียนแต่ทีนี้ครูคงน้อยเราให้บังคับครูใส่หน้ากากทุกครั้งนะแล้วก็ฉีดยาฉีดวัคซีนให้ครูหมดแล้วทีนี้ก็ต้องบอก ก็ต้องเว้นระยะห่างอันนี้ที่ในบ้านเนี่ยจะปัญหาใหญ่ตอนนี้ เรื่องสอนเด็กให้ล้างมือบ่อยๆแต่ตอนนี้ตั้งแต่เห็นน่าสังเกตนะตั้งแต่มีโควิดเรามีล้างมือใส่หน้ากากไข้หวัดใหญ่ RSV หายหมดเลย
หายไปเลย <laughs> ใช่ค่ะ
หายไปเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ป้องกันโดยการใส่หน้ากากล้างมือ
ค่ะ
พอเราปลายปีที่แล้วพอเราหย่อนนิดเดียวพอคนไข้น้อยลงท่านนั้นเอง RSV ระบาดเลย
อืม
แสดง ถ้าตราบใดยังใส่นี่อยู่นะอยากเราเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยเรายังไม่กลัวเรายังปิดประเทศอยู่เชื้อโรคมันมาจากเมืองนอกมาไม่ได้
ค่ะ
มันเดินมาไม่ได้มันต้องมีคนพามา
<laughs> มันต้องมีคนพามา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังปัญหาอะไรก็ยังน้อยอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเด็กนะเรื่องล้างมือเรื่องดูแลความสะอาดเรื่อง โรงเรียนบางทีเขาบางที่อเมริกาเนี่ยห้องมันยังไม่ให้ปิดประตูให้เปิดประตูไว้เพราะกลัวจับลูกบิดแล้วมือไปเลยถ้าไม่ต้องจับลูกบิดเดินเข้าไปเลยก็เสี่ยงกันน้อยลงไปอีกหนังฮะแล้วก็สอนเด็กเรื่องไอ้เนี่ยว่าเล่นกันกลางแจ้งไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเล่น
อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วห้องนี้ต้องมีการระบายลมอย่างดีแต่ที่ของบ้านเราเนี่ยที่ติดกันตามผับตามร้านอาหารเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
air condition เราบอกอากาศร้อนเชื้อตายหมด
อืม อืม
ปรากฏว่าอากาศร้อนหนีอยู่ห้องแอร์หมดเลยเลยมาเบียดกันในห้องแอร์แล้วก็ห้องแอร์เราก็ไม่มีที่
อืม ค่ะ
พัดลมดูดอากาศออกด้วย
ค่ะ
หมุนอยู่อย่างนั้นอ่ะต่อยนั่งห่างกัน10
เชื้อก็ลอย
เมตรก็ยังติดเพราะมันวนไปวนมาถ้าอยู่นานนะวนไปติดจนได้
อืมค่ะเอาง่ายๆคุณจะ save เด็กจากการรับเชื้อโควิด -19 คุณ save ตัวเองก่อน
ใช่
ผู้ใหญ่ทั้งหลายนี่แหละ
ถ้าผู้ใหญ่ไม่เป็นเด็กไม่เป็น
ถ้าผู้ใหญ่ไม่เป็นเด็กไม่เป็นแล้วถ้าผู้ใหญ่รักษาสุขอนามัยคือใส่หน้ากากตลอดเวลาที่อยู่กับเด็กอยู่กับลูกหลานของเราล้างมือบ่อยๆแล้วสอนให้ลูกหลานเราล้างมือบ่อยๆดูแลความสะอาดใส่หน้ากากบ่อยๆโอกาสรับเชื้อน้อยมากถูกไหมคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเราเอง
ล้างมือนี่ จับมือ น้อยน้อย ยกเว้นเด็กต่ำกว่า2 ขวบนี่เราจะไม่ใส่หน้ากากเพราะว่ามันหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกแต่เดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวนี้เห็นหน้ากากสำหรับเด็กเล็กๆออกมาเยอะนะคะจำเป็นไหมคะคุณหมอ
เพราะว่า ต่ำกว่า2 ขวบนี่เขาไม่ค่อยแนะนำเพราะอันตรายเพราะไม่รู้เรื่องถ้าเด็กโตหายใจไม่ออกดึงออกเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
รู้จักดึงออกเป็นถ้าดึงออกไม่เป็นนี่ไม่ได้
หายใจไม่ออกแย่เลย
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หายใจไม่ออกอันนี้
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือในส่วนของการดูแลสุขอนามัยจะ save เด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ทั้งหลายนี่แหละรักษาสุขอนามัยตัวเองให้ดีอย่าไปให้ติดเด็กแล้วก็เรื่องค่ะ
อีกอันนึงก็คือว่าเรากลัวว่าเด็กเนี่ยตัวเล็กจะไปแพร่เชื้อให้คนแก่เนี่ยใช่ไหมเป็นไปได้แต่ว่าน้อยที่แล้วมาน้อยเพราะว่างี้ ที่ผมบอกว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะ 3-4 ขวบเวลาพูดน้ำลายกระเด็นไปไม่ถึงฟุต
ของเขาตกแค่นี้
ตกแค่แล้วก็ พูดน้ำลายลงขาผู้ใหญ่หมดไม่เข้าถึงหน้าผู้ใหญ่
<laughs> เพราะเขาตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วก็
แต่ผู้ใหญ่เราเนี่ยกระเด็นไปไกลเลย
เราก็เดินไปไกลน้อยเพราะฉะนั้นโอกาสที่แพร่ไปผู้ใหญ่เนี่ยน้อย
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวดูแลตัวเราเองให้ดีแล้วก็ที่สำคัญเด็กๆเขามีภูมิต้านทานที่เป็นโรงงานสร้างใหม่ได้จนถึงวัยรุ่นแต่ว่าเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะหัวใจสมองและโรคทางพันธุกรรมที่อาจจะจำเป็นต้องได้วัคซีนแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่ต้องกังวลรอปีหน้า
ใช่ เบาหวานพันธุกรรมใช่ รอได้
ยังมีวัคซีนอีกหลายตัวที่กำลังวิจัยและน่าจะปลอดภัยมากกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ป้องกันลูกๆหลานๆเราทุกคนได้ด้วยวิธีง่ายๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ใช่
The Key ของเราในวันนี้ค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่ห์เลขาประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 6 ซึ่งเราปรับเนื้อหารายการให้เข้มข้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามทั้งการเคลื่อนไหวทางการเมือง การขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย และทั้งหมดนี้จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว และเข้าใจได้ง่ายจริง ๆ ค่ะ และคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่อีกครั้งในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ โดยรายการ The Key ของเราเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์ Nation TV ช่อง 22 ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณหมอสมศักดิ์โล่เลขาดิฉันชนิดนันท์ปุณณานิธิและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ